เริ่มต้นด้วยการโกหกปิดบัง วันข้างหน้าคุณทุกข์แน่นอน มีเคสตัวอย่างไว้ให้ดูแล้วเนาะวันนี้ก็มาเจอในข้อและคอมเมนต์อันเนี้ยชอบมากๆเลยนะคะ จากการที่มีคอมเมนต์ดีๆเนาะ คิดตรงกันในความคิดความกล้าเปิดใจพูดคุยกับฝรั่งแม้เกิดปัญหาครอบครัว หรือสิ่งที่เป็นอยู่ให้เขารับรู้ว่าเป็นคร่าวๆนะคะและถ้าเขารักเราเขาต้องยอมรับในสิ่งที่เราเป็นเนาะรับผิดชอบได้เท่าไหนเราต้องเอาเท่านั้นเราต้องเอาตัวเองและลูกก่อนเพื่อที่จะตั้งหลักเดินหน้าสู้ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจเนาะให้ ว่าที่เมียฝรั่งยังไม่ทันจดทะเบียนสมรสนะคะครอบครัวเนาะพ่อแม่วางแผนโครงการอยากได้เงินเดือนระดับ 30,000เนาะมาเจอความรู้สึกนี้นะคะ เนาะการเปิดใจนะคะคบกันตั้งแต่แรก ต้องเข้าใจก่อนว่านะคะการที่เราคบกับฝรั่งคนหนึ่งเนาะพูดก่อนถอยหลังไปหาพ่อแม่ก่อนนะคะคุณต้องเข้าใจก่อนว่าพ่อแม่ที่น้องพี่น้องก็คือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตแต่นะคะไม่ใช่คนที่เราจะต้องอยู่ไปด้วยตลอดชีวิต คนเดียวที่อยู่กับเราไปทั้งชีวิตคือตัวเองนะคะ การที่คุณล้มลุกคลุกคลานจนมาเจอแฟนคนนี้ นั่นคือโชค นั่นคือโอกาสของคุณเองไม่ใช่พ่อแม่หรือพี่น้อง มันคือโอกาสที่คุณจะได้ออกไปใช้ชีวิต ในที่ที่ดีกว่านี้ได้อยู่กับคนที่รักเราเมื่อคุณดูแลตัวเองให้ดีแล้วค่อยเผื่อแผ่มาถึงคนในครอบครัว ไม่ใช่ให้คนในครอบครัวมากำหนดแล้วคุณจะเหลืออะไรล่ะคะ อย่าลืมนะคะว่าตอนคุณลำบาก ตอนเราเขาลำบากเขาไม่ได้มาลำบากกับเรานะคะกับคุณ ขออนุญาตแนะนำแบบผู้หญิงสมัยใหม่ อันนี้ชอบมากเลยนะคะ หนึ่งคุณต้องหาทางพาตัวเองและลูกออกจากครอบครัว Active ให้ได้ อย่าให้ลูกต้องทนอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีในครอบครัวเด็กเขาจะฝังใจนะคะสองถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณย้ายมาอยู่กับแฟนค่ะ พาลูกมาด้วย ต้อง ตั้งใจเรียนภาษาหางานทำตั้งใจ ให้ได้เร็วที่สุดค่ะ 3. ช่วง เวลาตั้งตัวห่างๆจาก ที่ไทยหน่อยก็ดี ไว้คุณดูแลตัวเองกับลูกได้แล้วค่อยเผื่อแผ่เขา แต่เป็นการช่วยเฉพาะน้ำใจนะคะ ไม่ใช่บุญคุณ 4. คุณควรเปิดใจเล่าทุกอย่างให้แฟนฟัง เราเชื่อเลยว่าแฟนคุณจะเปิดใจรีบฟังและช่วยคุณแก้ปัญหาต่างๆ อย่าโกหกเขาเลยค่ะ ทุกความสัมพันธ์ควรเริ่มต้นด้วยความพูด ความจริงด้วยการพูดความจริงค่ะถ้าเขามารู้ทีหลังคุณจะมีปัญหากับเขาได้นะคะ 5 สุดท้ายท่องเอาไว้ค่ะคุณเลือกเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตค่ะหมั่นดูแลสุขภาพกายสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะคนเดียวที่จะอยู่กับคุณ ไปตลอดชีวิตคือตัวเองเป็นกำลังใจนะคะโอ้โหบอกเลยคอมเมนต์นี้เด็ดถูกต้องนะคะเนาะเราต้องก้าวเราต้องเดินเพื่อลูกเราก่อนนะหัวใจยิ่งสิ่งสำคัญในทางเมืองไทยกดดันอยู่แล้วถ้าลูกเราทิ้งอยู่ตรงนั้นนานการเปิดใจพูดคุยกับฝรั่งดีไม่ดีฝรั่งขอแต่งงานฝรั่งอาจจะเอาลูกมาพร้อมกันเลยเนาะในชีวิตตรงนี้จริงๆอายุเรายังน้อยหนึ่งนะคะสองเราตั้งใจมาเรียนรู้มาหางานทำควบคู่ไปนะ เพื่อที่จะ ยืนด้วยขาตัวเองให้เร็วเนาะแล้วก็ดูแลลูกได้ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะไม่ยากและ3ยายจ๋าอยากบอกเลยว่าการที่มาเบลเยียมเนาะเด็กเล็กรีบเอามาไม่ว่าไปประเทศไหนถ้าเราเป็นแม่นะคะเด็กเล็กให้รีบเอามาชีวิตถ้าอยู่ตรงนั้นมันมีแต่เรื่องแย่ๆความหมายเนี่ยคอมเมนต์นี้ก็คืออย่าทิ้งให้ลูกอยู่ในครอบครัวนั้นนานๆเพราะอย่าลืมนะสมมติว่าเราปล่อยจำเป็นจะต้องปล่อยจริงๆเพราะเราต้องมากอดดูเส้นทางเนี่ย1 ปีเนี่ยความกดดันและคมยัดเยียดสิ่งไม่ดีลงไปหาเด็ก มันจะเป็นแผลในใจที่ไม่หายอันนี้คือความจริงแล้วเด็กหลายๆคนเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าแม่ทิ้งหนูในช่วงนั้นแล้วคนทางบ้านใช้ความกดดันเลี้ยงไม่ใช่ความรักเพื่อเอาเป็นตัวแทน ค่าไถ่เนาะกดรีดเงิน จาก ตัวเรานะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้น ทำไมเราถึงพูดแบบนี้นะคะยายจ๋าชอบคอมเมนต์นี้เพราะว่าการที่คุณพูดและระบายออกมามันเป็นความ จริงที่เขาไม่ได้แคร์ในตัวเราเลยเขาเห็นเราที่จะผลิตเงินได้เท่าไหร่ นั่นคือหัวใจของเขานะคะ เนาะ คิดทบทวนอนาคตของเราและลูกชีวิตเราเกิดมาคนเดียว ถ้าเรายืนหยัด และเป็นพลังเข้มแข็งที่นี่เมืองนอกเนาะได้เมื่อไหร่ค่อยคิดและหวน กลับไปดูแลเมื่อไหร่ก็ไม่สายทบทวนฟังดูเรื่องแต่ละเรื่องพ่อแม่ยังไม่ได้แก่มากมายนะ50กว่านี้บอกยังอยู่รับจ้างหาเงินกินได้มากมายแล้วยิ่งประเภทที่ว่า ซาซ่านะดื่มเมานะเล่นหวยรวยเบอร์อันนั้นมันเป็นส่วนเสริมกิเลสที่หวังอยากรวยแต่รวยผิดทางมันก็ไม่รวยนะคะแล้วเราจะไปถมอย่างนั้นได้เหรอ นะเราจะไปถมพี่ถมน้องชนิดที่เรายังไม่เห็นอนาคตของตัวเองเลยล่ะ เข้าใจกับการที่ไม่อยากจะพูดไม่อยากให้คนอื่นเห็นพ่อแม่ครอบครัวไม่ดี นะคะแต่ในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งเนาะเราไม่ต้องจะเป็นจะต้องพูดหมดพูดในมุมเพียงแค่ว่า ลูก ฉันอยากเอาไปพร้อม ไม่ได้เป็นภาระเขา พี่เขาก็ต้องทำงานนู่นนี่นั่น เราจะได้ไม่ต้องส่งเงินทอง มาทางนี้มากมาย แล้วตอนนี้ฉันเข้าใจ เธอรักฉัน นี่คือคำพูดกับฝรั่งที่ยายจ๋าขอให้ต่อนะคะ เธอรักฉัน เธอแต่งงานกับฉันเนี่ย ฉันไปเป็นภาระเธอหรือเปล่า แล้วลูกของฉันไปเป็นภาระให้กับเธอหรือเปล่า นี่คือคำถามที่เลิศมากเลยนะ ถ้าคำถามเราพูดออกไปแบบนี้ปั๊บเนี่ย ถ้าเขาพูดขึ้น ฉันรักเธอ ฉันพร้อมที่จะ support เธอและลูก และเราจะมีความภูมิใจในใจนะคะ เราอย่าไปไขว่คว้าเพราะต้อง support พ่อ support แม่ก่อนขั้นต้นนะคะขั้นต้นเนาะ อันนั้นไว้ step ต่อไป เราอาจจะลุกขึ้นมาทำงานและช่วยเหลือเองได้ในอนาคต ในความรู้สึกที่เราอยากให้นะคะ เพราะรู้แล้วทุกคนตาโต เตรียมชนิดที่ว่าบังคับให้เอ่ยขอ เงินฝรั่งนู่นนี่นั่นตีราคา 30,000 ต่อเดือน มันสุดยอดของพลังที่เขาอยากได้ มันเกินความสามารถ เอาจริงๆ ถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วจะรู้ว่าฝรั่งเงินเดือนปกติของเขาเนี่ยก็ประมาณอยู่นี่นะ 1,800 2,000 นะคะ 2,000 นี่ก็ถือว่าเก่ง เนาะ เพราะชีวิตที่นี่ก็เป็นค่าใช้จ่าย เราให้นึกถึงว่าเขาเดินเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินทางนั้น เนาะ หยุดฟังเสียง จากครอบครัวไม่ว่าแม่ว่าพี่ว่าน้องว่าชาวบ้าน ไอ้ประเภทที่เปรียบเทียบ บ้านหลังละ100 ล้าน เนาะที่ไร่ที่นาที่คนอื่นเอามากระแทกตัดออกจากหู ขอให้เอาตัวเองและลูกออกมาจากตรงนั้น และมาอยู่ต่างแดนให้เป็นหลักให้ได้ซะก่อน นะนี่คือหัวใจของชีวิตเราต้องสู้เพื่ออนาคตอยู่ตรงนั้น นะ ก็อย่างที่พูดว่ากลัวจะเจอผู้ชายคนนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ล้มลุกคลุกคลานขนาดไหน และเรามองเห็นว่านี่คืออนาคตของเรา เราจะให้อนาคตของเราพัง ก่อน ที่ชีวิตเราจะดีขึ้นจริงล่ะ พังเพราะความต้องการความโลภมากของพ่อแม่ครอบครัว จริงล่ะ นะคะ อันนี้ก็ขอบคุณคำแนะนำเนาะ เพิ่มเติมนะคะ พี่น้องขาถ้าใครมีแนวคิดเพิ่มเติมเนาะช่วยเป็นพลังกำลังใจสำหรับน้องใหม่ๆทั้งหลายนะคะก็มาฝากคอมเมนต์ยาวๆได้เลยนะคะ หรืออยากแนะนำแบบไหนเนาะก็ฝากไว้ยายจ๋าก็จะหยิบยกขึ้นมาเป็นวิดีโอให้พี่น้องได้ฟังเป็นคลิปเสียงไปเลยเนาะพี่ๆแม่ๆบางท่านชอบนะคะ การที่เอาคอมเมนต์ขึ้นมาอ่าน เพราะว่าพี่ๆแม่ๆสายตาไม่ค่อยดี ก็จะก้มอ่านไม่ค่อยไหวนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์และคำแนะนำนี้มากๆเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คิดต่างยังไงเพิ่มเติมเสริมให้ด้วยนะคะ